เรื่องจริงนะคะพี่เอกแซวเฉยๆยังไม่ได้แต่งงานนะมันไม่มีวงมีวงหรอพี่เอกถึงมาแซวมาเยอะคือเจอเขาเจอหนูช่วงเนี้ยค่ะเจอทีไรก็จะถามเรื่องนี้แอะไปปรึกษาเขาหรือเปล่าไม่ไม่เลยแต่ได้ข่าวว่าเราเตรียมตัวจะไปรับดอกไม้งานแต่งใช่ค่ะยังไงก็ยากค่ะคือจริงๆริะหนูก็เตรียมรับทุกงานเลยค่ะหนูแค่ไม่เคยได้สักครั้งก็ ประกาศไปแล้วว่าถ้าใครจะแย่งดอกไม้หนูงานคิมดูผักนะคะคืองานนี้เราล็อบบี้ไว้เลยใช่ไหมค่ะหนูอยากได้พอเราประกาศไปแล้วพี่คนจะแซวเยอะไหมคะยากจริงๆอ่ะหนูสูงมากเลยนะหนูว่าหนูได้แน่นอนงานนี้แต่มันใจแบบมั่นใจเลยเราฝึกสกิลการยกซ้ายยกขวาอย่าง จะมีสกองคราอย่างสองค่าอย่างสองค่าสองสูงอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเตรียมกับคิมก็ได้เออจริงมเตรียมกับคิมเลยก็ได้นะง่ายสุดเลยเรียบอยากได้จริงๆแล้วอันนี้คืออยากได้จริงๆแล้วอยากได้จริงๆแล้วก็จริงๆอยากได้ทุกงานค่ะอยากเป็นเจ้าหน้าที่มาคืนไม่ได้ออกมาก็จะเป็นเจ้าสาวคนต่อไปไงเก็คือคือสิ่งอยากเป็นสักวันนึงอยากเป็น มันงที่ต้องเร็วๆนี้เลยในไะย่าไม่ต้องเร็วๆนี้ก็ได้แต่อย่านานมากกดีสำหรับเราคือสําหรับเราตอนนี้คือเรื่องง่เงาความรักเรามันสิดงอมแล้วฉะนั้นยาขึ้นดูว่านูมีความสุขมากสำหเราต้องรีบถึงเวลาไวไหมั้อแบบเออไม่อยากให้มันนานมากไปกว่านี้อะไรอย่าไม่เลยค่ะไม่ไม่ได้กดดันไม่ได้กดดันนะแต่บอกว่าอย่านานมากอแต่อย่านานมากนะรูเชื่อว่าเราอยู่บนหน้าเดียวกันก็แล้ก็ไม่ได้อยากรอนานมากกั้ง แต่ไม่ได <land> ้ร <tous deux> ีบค่ะไม่ได้รีบค่ะไม่ได้ไม่ได้เร็วๆนี้แน่นอนอ๋อแล้วก็แต่งตัวสวยรอตลอดเลยนะเโอ้โหวันไหนมันคือมาตรฐานของหนูค่ะหนูสวยตลอดแต่ว่าไม่ได้เร็วๆนี้แน่นอนอย่างก่อนหน้านี้เห็นบอกว่าต้องโทรไปเคลียร์พีให้เธอเลยใช่หร่อยังไงนะพี่แอ้มือแบบหนูก็กลับมาแบบสัมภาษณ์เสร็จก็กลับมานั่งในรถก็คิดว่า เฮ้ยเมื่อกี้แบบกดดันเขาเต็มที่มากเลยอะไรเงี้ยก็ก็แบบโทรไปเล่าให้ฟังเฉยๆค่ะว่าให้ไอ้พูดประมาณนี้นะแต่ว่าจริงๆเราไม่ได้กดดันนะโอ้ยย้อนแย้งจังแต่เ่าเองก็ดูแฮปปี้เนาะกับการที่เราพูดแบบนี้เนาะหวังว่าค่ะหวังว่าเขาจะทำจริงจริงแ้นงไปปีเดิร์มา8ปีรู้ได้ไงอะ คร้งอะไรคนก็คาดหวังว่าเออครั้งนี้มันจะเป็นยังไงบ้างเป็นดีด้วย้ั้ยก็ดีค่ะก็ก็ทำประจำเดือนปีนี้หวานขนาดไหนครับไม่ไม่ได้หวานมากแต่ก็หวานอยู่ก็ก็มีแฮปปี้ไม่หวานขึ้นทุกปีไหมอ่ะไม่หรอกค่ะเหมือนก็ค่อยๆสบายสบายสบายมีขอบแทนใจอะไรให้กัน ีนี้ไม่มีทไมอ่ะเพราะว่าทุกคนทั้งคู่ยุ่งมากอะไรไม่ทันจริงเราแอบดุบ้างไหนมันไม่เลยค่ะแบบเราเราเตรียมไว้แล้วว่าว่าไม่มีอะไรมาเนี่ยไอกแล้วอันนี้คือบอกไว้แล้วบอกชาคบอกว่าอย่าเพิ่งเซอร์ไพรส์อย่างนี้หรอใช่ค่ะทำไมอ่ะกทำไมอ่ะกเราจะบอกเขาเพราะเรายุ่งกันมากเลยยังไงก็ไม่ใช่ปีนี้แน่นอนค่ะตัดปีหน้าไม่แน่อะไรอย่างนี้ถูกมปีหน้าก็ยุ่งมากนอกแต่หลายคนรุ้นนะเพราะแบบคนนั้นจะผ่านปีผมที่แหวนหรือเปล่า ยังไม่ใช่ปีนี้แน่นอนค่ะวปีหน้านมาถามใหม่ปีหน้าเหมือนช่วงนี้รโดนกกันเนาะหน้าหนูแดงไหมคะแดงจัะเราเขินแล้วคะอีกนิดนึงจะร้องไห้แล้วนะทำไมอม่ะทำไมอ่ะอยากก่งางวันนั้นที่ดินหน้าเราพูดถึงเรื่องนี้ไหมน,นิดหน่อยค่ะแบบแค่คุยกันนิดหน่อยค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้เอาจริงๆรเนี่ยคู่เราแบบก็ไม่ได้กดดันกันเลยก็ก็ เมื่อไหร่ก็เมื่อนานแต่ว่าเราเราคุยกันแล้วเพราะว่าขอให้แบบไม่ได้ยุ่งมากเพราะว่าหนูหนูว่าแต่แบบ personally นะค่ะสำหรับหนูว่าถ้าถ้าทำาอะไรแล้วอยากให้เต็มน้อยก็เลยแบบคุยกันแล้วว่าถ้าถ้าจะจะขออ่าขอแบบไม่ได้ยุ่งมากกูได้ไหมอะไรว่าเราต้องวางแานเตรียมเองแต่ว่าเอองานต้องเตรียมงานเองทุกอย่างลงรายละเอียดเลยก็อยากอยากทำแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะถ้าถ้าถ้าถึงจุดนั้นแล้วได้ศึกษาคิมกับคิมบ้างไหมอ่ะว่าเออทำยังไงศึกษางานไปก่อนเลย ให้เขาเอาตัวเองให้รอดก่อนใช่ค่ะเขาน่าจะยุ่งมากตอนนี้ก็ให้กำลังใจเพื่อนอย่างเดียวคือเรียกว่าคุยกันได้แต่ว่าไม่ต้องห้ามเซอร์ไพรส์อย่างนี้หรออ๋อกับดีแวร์หรอไม่เซอร์ไพรส์ได้แต่ว่าแค่ไม่ใช่ตอนนี้มีบอกเป็นเมื่อไหร่ดีอะไรนะคะมีบอกเว่าเมื่อไหร่ดีหนูไม่กล้าถามเขาขนาดนั้นว่าเฮ้ยเมื่อไหร่หรออย่าไม่ถามค่ะใครเก่งหรือเบาะยาชอบจับได้อะเขาเก็บความลับเยอะไปได้ แต่ว่าเขาบอกจริงๆนะว่าครั้งนี้ไม่รู้แน่นอนแต่ว่าเขายังไม่ได้เตรียมส่หรับรอดูค่ะแต่เขาบอกว่าถ <'t S 2> ้าเกิดเขาได้ขอเราเนี่ยรู้มันส,มสมังสรรค์กับการเป็นญาญ่านะก็คือให้สัมภาษณ์ไว้หรอว่าก็ไมนะคะือบอกว่าต้องให้ส่งของครังที่เป็นญาญ่าโอ้สามขาดได้ค่ะพี่อันนี้แค่ฝังแล้วแค่ฝังแล้วที่ใหญ่แน่ๆคือแบบข้างในเสียงมากตอนนี้<บอก> ค,คุยกันมากขึ้นไหมคะพอหลายคนถามเยอะมันคุย,คยนนนนได้คุยกันมากขึ้นนะคุณเมลินจริงค่ะคุยกันมากขึ้นต้องยอมรับว,ว่าก่อนหน้านี้ไม่ได้คุยเรื่องนี้กันขนาดนี้ใช่ค่ะแต่ว่าเมื่อแบบไปไหนมาไหนก็มีแต่คนถามก็คุยกันค่ะแต่ยังที่บอกค่ะแบบเราคุยกันแล้วตกลงว่าขอให้แบบว่างๆกันหน่อยเพราะว่าอยากอยาถ้าจะถ้าจะไปจุดนั้นต้องเป็นแบต้องพร้อมมีเวลาให้กันแล้วจะว่างเมื่อไหร่คะแม่หรืแม่มากขอบคุณพ่อคุณแม่ว่ายังไงบ้างแม่ว่า แม่<ร>แม่ชิวมากแม่ชิวมากๆแม่ชิวมากแต่แม่ทำง,งานแน่นแต่แม่ทำง,งานให้นั่นเลยเ <c oughs> นะคืออยู่กับแม่มีมีมีเอ่ออันตรายจริงว่าแบบทุกงานเราต้องตกลงกันทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยก็ก็เป็นก็เป็นทุกอย่างที่อยากทำอยู่แล้วเลยต้องให้แม่เครียดคือแะะม่ต้อสแตนบายเมื่อถึงจุดนั้นเราคงคุยกันใสายอยางเป็นปีแล้วกัน ยังยังยังค่ะมีใจหรือเปล่าว่าจริงจริงๆมีแพนในใจไหมได้คุยกันไหมว่าแพนใจแต่ละคนไปถามพี่แร่ค่ะต้องถามพี่แร่เลยค่ะว่ายนุยนยุน <c oughs> <c oughs> ได้่เเหมือนปิดะได้ถามหนูเรื่องอื่น อ๋อที่ถ่ายอยู่ใช่ไหมคะใช่ค่ะจริงจริงถ่ายไปเยอะแล้วค่ะถ่ายเยอะแล้วค่ะก็น่าจะได้ชมกันตีหน้าแน่นอนกับพี่หมากนะเป็นไงบ้างคะเรื่องนี้น่ารักแบบบปดแบบเป็นคอมเมดี้แบบคอมเมดี้ล้วนเลยค่ะก็จะได้เห็นพี่หมากในอีกมุมหนึ่งที่แบบแบบยังไม่เคยเห็นเลยแบบเขาน่ารักมากเลยคอมเมดี้ใช่เอาคุณค่ะ